โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวก่อนครับให้รู้จักนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อต้นนะครับเกรียงไกร ฮ่องเฮงเส็งครับเป็นผู้เขียนรวมเรื่องสั้นไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือว่า Land Locked ครับ
ครับผมเล่มนี้เป็นมายังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึง
เล่มนี้ก็เป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นเล่มแรกในชีวิตของต้นเลยนะครับที่ผ่านมาก็เคยไปเข้าร่วมกิจกรรมอบรมเกี่ยวข้องกับงานเขียนหรือว่าค่ายวรรณกรรมต่างๆนะครับแต่ว่ายังไม่เคยมีผลงานรวมเล่มนะครับเป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็เลยคิดที่อยากจะทำรวมเรื่องสั้นขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าก็มีความสนใจในการเขียนงานรวมเรื่องสั้นแล้วก็งานสารคดีด้วยนะครับพอหลังจากที่คิดธีมขึ้นมาแล้วนะครับเป็นธีมเกี่ยวกับประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือว่า Land Locked ซึ่งทั่วโลกเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 25 ประเทศนะครับแต่ว่าต้นก็คัดสรรมาเฉพาะเพียงแค่ 9 ประเทศเท่านั้นแล้วก็รวบรวมอยู่ในการ เทียบเคียงกันกับปัญหาของชีวิตนะครับที่ปัจจุบันก็มีหลากหลายปัญหาที่คนต้องเผชิญอยู่นะครับแล้วก็เอามาเทียบเคียงกับประเทศต่างๆที่มีปัญหาทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความเหลื่อมล้ำทางสังคมด้วยครับ
แสดงว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยก็เป็นฉากของประเทศหนึ่งประเทศหนึ่งอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเป็นฉากของประเทศต่างๆครับอย่างเช่นในอเมริกาใต้ก็จะมีประเทศโบลิเวียนะครับแล้วก็ในแอฟริกาก็คือจะเป็นประเทศมาลาวีครับส่วนในเอเชียก็จะมีหลายประเทศหน่อยนะครับได้แก่ประเทศอัฟกานิสถานนะครับประเทศ ภูฏานนะครับแล้วก็ประเทศเนปาลด้วยนะครับซึ่งจุดร่วมกันของทุกประเทศก็คือเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลทั้งหมดเลย
แล้วเวลาเราสร้างฉากอะอย่างเราเคยไปไหมประเทศเหล่านี้เราไม่เคยไปเราสร้างฉากยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็มีทั้งประเทศที่ต้นเคยไปแล้วก็ไม่เคยไปนะครับอย่างเช่นประเทศที่เคยไปก็อย่างเช่นนครรัฐวาติกันนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้กันกับกรุงโรมของอิตาลีเลยนะครับวันนี้เราก็จะอาศัยประสบการณ์ตรงนะครับมาใช้เป็นวัตถุดิบในการเขียนได้นะครับแต่ส่วนประเทศที่ไม่เคยไปนะครับแต่ต้นก็มี
อิตาลี
background นะครับในเรื่องของการเรียนภาษาแล้วก็เรียนวัฒนธรรมเกี่ยวกับประเทศนั้นๆยกตัวอย่างเช่นประเทศโบลิเวียนะครับตัวเองก็เรียนภาษาสเปนเป็นภาษาที่3นะครับแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมลาตินอเมริกาเพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมอาหารการกินเกี่ยวกับเรื่องของภูมิประเทศหรือว่าวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่ในดินแดนแถบอเมริกาใต้ก็เลยทำให้ต้นสามารถที่จะเนรมิตฉากต่างๆออกมาได้อย่างสมจริงนะครับเพราะว่ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศที่เรากำลังศึกษานะครับส่วนประเทศไหนที่ยังไม่เคยไปเลยจริงๆหรือว่าเดินทางไปยากยกตัวอย่างเช่นประเทศมาลาวีในแอฟริกาเนี่ยต้นก็ต้องอาศัยอ่านข้อมูลเชิงสารคดีนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยววัตถุดิบทางความคิดจากสารคดีต่างๆนะครับก่อนที่จะเอามาเขียนเพื่อให้ฉากนั้นเกิดความสมจริงแล้วก็มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นครับ
ครับผมตัวฉากนี่เรารู้แล้วว่าเป็นประเทศต่างๆแล้วตัวเรื่องในแต่ละเรื่องเนี่ย ผูกตัวละครอะไรยังไงเมื่อกี้บอกสะท้อนเศรษฐกิจต่างลองเล่าให้ฟังอย่างยกตัวอย่างโบลิเวียเราตัวละครเป็นอะไรเรื่องเป็นยังไง
ยกตัวอย่างของโบลิเวียนะครับก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสังคมแล้วก็โอกาสในการเข้าถึง โอกาสทางการเรียนการพัฒนาตัวเองนะครับธีมหลักเนี่ยจะมาจาก background ของต้นที่เคยเป็นนักข่าวกีฬามาก่อนนะครับนักข่าวสายฟุตบอลเพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ยก็จะเป็นนักฟุตบอลเยาวชนที่ มีภูมิลำเนาอยู่ในเกาะปันหยีนะครับทางภาคใต้ของประเทศไทยซึ่งจุดเด่นของปันหยีซึ่งเป็น unseen ทางด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยก็คือสนามฟุตบอลลอยน้ำ <coughs> นะครับซึ่ง เป็นจุดดึงดูดความสนใจที่ต้นต้องการจะสอดแทรกซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้เข้าไปแล้วต้นก็ลองไปดูเทียบเคียงกับว่าในประเทศโบลิเวียเนี่ยเขามีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะครับต้นก็พบว่า ทะเลสาบติติกากาเนี่ยเขาก็จะมีหมู่เกาะที่มีชนเผ่าอูลอสอาศัยอยู่ซึ่งเป็นพรมแดนที่คาบเกี่ยวกันกับประเทศเปรูนะครับแล้วเด็กๆที่นั่นเนี่ยเขาก็มีความฝันในการที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลเพราะว่าในดินแดนอเมริกาใต้เนี่ยกีฬายอดนิยมที่ผู้คนหลงใหลคลั่งไคล้มากที่สุดก็คือกีฬาฟุตบอลเพราะฉะนั้นตัวของเยาวชนเองเนี่ยก็จะไปในปีพ.ศ.ที่ต้นเกิดนะครับก็คือปี 1986 หลังจากที่อาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกได้เป็นสมัยที่2แล้วต้นเขียนเรื่องนี้ในช่วงที่อาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลก <coughs> นะครับ มาครองอีกสมัยได้พอดิบพอดีเลยก็เลยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้เยาวชนไทยเนี่ยไปในช่วงที่ประเทศของเราเนี่ยเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำด้วยนะครับเกิดฟองสบู่ทางเศรษฐกิจดังนั้นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งตอนนี้ก็มีประเด็นทางด้านสังคมที่เกิดขึ้นในบ้านเราใช่ไหมครับแล้วเขาก็ส่ง นักกีฬาฟุตบอลเยาวชนเนี่ยไปเก็บตัวอุ่นเครื่องอยู่กับทีมเยาวชนของโบลิเวียแต่ว่า เด็กที่เป็นนักกีฬาเนี่ยก็ได้ไปผจญภัยในดินแดนที่เป็นหมู่เกาะลอยน้ำซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเขาไม่เคยออกมาจากชุมชนของตัวเองเลยเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในโลกนี้มีสนามกีฬาฟุตบอลที่เป็นสนามลอยน้ำที่ทะเลสาบติติกากาในโรงเรียนของเขาเนี่ยเหมือนกันก็เลยทำให้เขาเปิดโลกกว้างออกไปแล้วก็ได้ไปเห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่ไม่เหมือนกับความคิดความเชื่อของเขาเพราะตัวของเด็กเองเนี่ยก็เป็นมุสลิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอเขาได้เปิดโลกกว้างเขาก็ทำให้เห็นว่าในดินแดนอเมริกาใต้เองเนี่ยมีอาชญากรรมเยอะมากแล้วก็มีปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมคนที่รวยก็รวยไปเลยคนที่จนก็จนมากนะครับก็เลยทำให้เป็นภาพสะท้อนปัญหาเศรษฐกิจการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาแล้วเด็กเนี่ยต้องการจะใช้ฟุตบอลเนี่ยเป็นใบเบิกทางในการเปลี่ยนชีวิตของตัวเองก็เหมือนกับเยาวชนในอเมริกาใต้หลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในโบลิเวียในอาร์เจนตินาในชิลีนะครับหรือว่าแม้แต่ในบราซิลเองเนี่ยเด็กก็อยากจะฝึกพัฒนาฝีเท้าของตัวเองให้กลายไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้งานเขียนของต้นนั้นมีเสน่ห์แล้วก็ผูกเข้ากับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมรวมถึงซอฟต์พาวเวอร์ที่สอดแทรกแหล่งท่องเที่ยวให้คนสามารถตามรอยไปท่องเที่ยวเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยอเมริกาใต้มันไกลเกินไปแต่เราสอดแทรกในการจับคู่แหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นเกาะปันหยีทางภาคใต้ก็ทำให้คนสามารถที่จะตามรอยวรรณกรรมไปท่องเที่ยวได้ครับ
ก็คือแต่ละเรื่องก็จะมีตัวละครเป็นประเภทนั้นๆประเทศนั้น
ใช่ ใช่ครับจะจับคู่กับประเทศต่างๆจะจับคู่กับแหล่งท่องเที่ยวในไทย
ไทยอ๋อ ก็คู่กับบริบทไทย
ใช่ครับผม
นะเล่มนี้ถ้าคนสนใจหาซื้อได้ที่ไหนครับ
เล่มนี้ถ้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage ของต้นเลยนะครับ Kriangkrai Honghengseng นะครับ KRIANG KRAI HONG HENGSENG นะครับเป็นงานเขียนที่ต้นเนี่ยรวบรวมทำเองทุกกระบวนการนะครับ มีคนที่เอาไปรีวิวแล้วก็บอกว่าต้นทำหน้าที่เป็นเสมือนบรรณากรหรือว่าดูภาพรวมในการทำหนังสือเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การตรวจพิสูจน์อักษรในการออกแบบปกนะครับแล้วก็ขั้นตอนในการผลิตเป็นหนังสือทั้งหมดเล่มนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์ของต้นแต่ว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับก็จะมีผลงานออกมาอีกเล่มนึงเป็นนิยายเรื่องแรกในชีวิตนะครับแต่ตอนนี้จะเข้าสู่ระบบของบรรณาธิการแล้วนะครับก็จะมีบรรณาธิการช่วยดูคุมเนื้อหานะครับแล้วก็ภาพรวมของหนังสือทั้งหมดยังไงต้นก็ฝากติดตาม
ก็ต้องรอดู
นิยายเรื่องแรกในชีวิตที่จะออกในช่วงปลายปีด้วยนะครับใครที่สนใจก็มาติดตามที่
โอเค
Facebook Fanpage ของต้นได้ตอนนี้ก็พยายามที่จะ นำเสนอเรื่องของทั้งรวมเรื่องสั้นแล้วก็นิยายไปยังสำนักพิมพ์ต่างๆที่เขาเปิดรับพิจารณาตีพิมพ์อยู่ในช่วงนี้ด้วยครับ
ครับ ขอให้ขายดีทั้งสองเล่มนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ